มาแล้วครับผมเงินเดือนที่เจ็ดของปีสองพันยี่สิบสี่เฮ็ดงานไปยี่สิบสามมื้อ โอ ที สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ได้กะดึกสิบสามมื้อมาแล้วครับผมสิได้เท่าไหร่เนาะสำหรับเดือนนี้ผมสิบวกใส่กับเงินโบนัสพร้อมนะครับผมระหว่างเงินเดือนเจ็ดของปีสองพันยี่สิบสี่แล้วก็โบนัสกลางปีของปีสองพันยี่สิบสี่บวกกันแล้วรวมกันแล้วสิได้เท่าใดสิได้ส่งบ้านเท่าใดเดี๋ยวคลิปนี้ผมสิมาจัดแจงรายละเอียดสู่ฟังนะครับผมว่าหักไปเท่าใดแน่หักค่าอีหยังแน่มีรายการหักเพิ่มขึ้นมาบ่เดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมสิมาเฮ็ดเป็นคลิปอ่าเกี่ยวกับเงินเดือนอีกแล้วนะครับผมพี่น้องอันนี้จะเป็นเงินเดือนเดือนที่เจ็ดของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมเป็นเงินเดือนของเดือนกรกฎานะครับผมมาออกวันที่สิบห้า สิบห้าสิงหานะครับผมพี่น้องอันสลับเดือนสลับเดือนที่เจ็ดของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมผมสิเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะเฮ็ดงานไปทั้งเบิดนะครับผมยี่สิบสามมื้อผมได้ โอ ที อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับผมได้กะดึกอยู่ที่สิบสามมื้อนะครับผมพี่น้องส่วนเงินนะครับผมหลังจากที่ว่าเหลือหักแล้วได้อยู่ที่ สองแสน สองแสนสองหมื่นสามพันยี่สิบสอง เยนนะครับผมอันนี้เฉพาะเงินเดือนนะครับส่วนรายการหักนะครับผมพี่น้องหักทั้งเบิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบห้า เยนเดือนนี้หักค่อนข้างที่จะเสียหลายอยู่นะครับผมเพราะว่ามันมีเพิ่มมาพร้อมนะครับผมมันเพิ่มรายการหักอีกรายการนึงก็คือว่าเป็นเงินภาษีรายได้นะครับผมพี่น้องหักอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบ เยนนะครับผมเดี๋ยวผมสิไล่สู่ฟังนะครับผมรายการหักของเดือนเจ็ดนะครับผมว่าหักค่าอหย่างแน่หักเท่าไหร่นะครับผมก็สิมีค่าประกันนะครับผมพี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกเยนนะครับผมแล้วก็ค่าหักฝากนะครับผมหักอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบ เยนนะครับผมแล้วก็ค่าประกันงานหักอยู่ที่ค่าประกันงานหักอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เยนนะครับผมแล้วก็ค่าภาษีรายได้นะครับผมหักอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบ เยนนะครับผมแล้วก็ค่าห้องค่าห้อง สองหมื่น เยนนะครับผมแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สเออเดือนเดือนเจ็ดนี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะถูกอยู่นะครับผมพี่น้องค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สผมอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เยนนะครับผมรวมทั้งเบิร์ดของรายการหักนะครับผมพี่น้องหักอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบห้า เยนนะครับผมมาที่นี่หลังจากที่ว่าเหลือหักแล้วนะครับผมสำหรับเงินเดือนเจ็ดนะครับผมของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมได้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพันยี่สิบสอง เยนนะครับผมอันนี้จะเป็นเงินเดือนเดือนที่เจ็ดของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมนี่พี่น้องปั๊บ นี่นะครับผมสมมติว่าคิดเป็นเงินไทยนะครับผมสำหรับเดือนที่เจ็ดนะครับผมได้เท่าไหร่เนาะผมจะคิดเป็นเงินไทยซื้อเบิ้งเนาะเดี๋ยวเขาเบิ้งเรทเงินมื้อนี้ก่อนนะครับผมว่าเรทเงินมื้อนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม มื้อนี้เรทเงินอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดศูนย์เจ็ดนี่นะครับผมพี่น้องคิดเป็นยี่สิบสามบาทเลยค่อยง่ายนะครับผมเรทเงินลงอีกแล้วนะครับผมว่างหันขึ้นมาอยู่นะครับผม วังประมาณประมาณปลายเดือนเจ็ดมาหาต้นเดือนสิงหาขึ้นมาฮอดยี่สิบสี่อยู่นะครับผมพี่น้องเมื่อนี้ผมสิคิดเป็นเรทยี่สิบสามบาทเลยนะครับผมมันจังคิดง่ายเนาะเงินเดือนที่ว่าเหลือหักแล้วนะครับผมสำหรับเดือนเจ็ดคิดเป็นเงินไทยเราสิได้เท่าไหร่นะครับผม สองแสนสองหมื่นสามพัน ยี่สิบสองเยนคูณ ศูนย์จุดสองสาม ปั๊บ นี่นะครับผมสำหรับเงินเดือนเจ็ดของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วหลังจากที่ว่าอยากหักค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าหักโฟกหักฟากแล้วได้อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบห้าบาทนะครับผมไม่น้องอันนี้คิดเป็นเลขยี่สิบสามบาทนะครับผมเป็นเงินเดือนของเดือน ของเดือนที่เจ็ดปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งรายการหักนำกันนะครับผมรายการหักทั้งเบิดเลยนะครับผมสิ ไล่ทั้งเบิดเลยนะครับผมหักอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน แปดร้อยสามสิบห้าเยนคูณ ศูนย์จุดสองสาม ปั๊บนี่พี่น้องรายการหักของเดือนเจ็ดนะครับผมคิดเป็นเงินไทยเราเป็นอยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทเนี่ยนะครับผมอันนี้คือว่ารายการหักคิดเป็นเงินไทยแล้วนะครับผมพี่น้องโอ้ก็ถือว่าจังอยู่บัดนี้ผมสิเอาเงินเดือนนะครับผมบวกกับเงินโบนัสนะครับผมว่ามันสิได้เท่าไหร่เนาะแล้วคิดเป็นเงินไทยมันสิเป็นจากบาทนะครับผมเอาเงินเดือนนะครับผม สองแสนสองหมื่นสามพันยี่สิบสอง เยนนะครับผมบวกเงินโบนัสนี่ผมก็ท้ายคลิปแล้วเนาะเงินโบนัสผมได้อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยหกสิบ เยนนะครับผม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หกร้อยหกสิบ เยนนะครับผมปั๊บได้อยู่ที่ อันนี้จะเป็นเงินโบนัสแล้วก็เงินเดือนของเดือนเจ็ดบวกกันนะครับผมพี่น้องได้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบสอง เยนนะครับผมอู้ถือว่าถือว่าหมานอยู่ดินะครับผมบวกโบนัสใส่พร้อมเนาะเดี๋ยวเราลองคิดเป็นเงินไทยเบิ่งนะครับผมจะเป็นอะไร ศูนย์จุดสองสาม ปั๊บ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเราได้อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าร้อยสี่สิบหก บาทนะครับผมพี่น้องนี่อันนี้คือว่าเงินเดือนเจ็ดบวกโบนัสกลางปีพร้อมได้อยู่ประมาณนี้นะครับผม ใบนี้ผมเอาไปอยู่ไว้กินเจ้าของอ่ะแต่ว่าผมส่งกันหลังเงินนะวันนี้วันนี้วันนี้ มื้อนี้ที่ว่าผมถ่ายคลิปนี้นะครับผมวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาแล้วนะครับผมเงินออกวันที่สิบห้านะครับผมพี่น้องเงินโบนัสออกวันวันที่เท่าไหร่วะวันที่สามสิบ สามสิบกรกฎาคมนะครับผมแล้วก็เงินเดือนออกวันที่สิบห้าสิงหานะครับผมช่วงหยุดยาวพอดีนะครับพี่น้องผมก็ บ่ได้ไปถ่ายคลิปอีหยังดอกนะครับผมหยุดยาวก็บ่ได้ไปไสนะครับผมพี่น้องเพราะว่าหยุดยาวมันเขาเขาแจ้งเตือนว่ามันสิเกิดแผ่นดินแผ่นดินไหวใหญ่ในญี่ปุ่นแม่นบ่บัดนี้ ที่แรกตั้งใจว่าจะพากันไปหาถ่ายคลิปออกไปข้างนอกอยู่ก็บ่กล้าพากันไปไสนะครับผมก็ มือเงินออกก็ไปส่งแค่เงินนี่ซื่อนะครับผมส่วนเงินที่ผมส่งบ้านนะครับผมเดือน เดือนที่เจ็ดนะครับผมทั้งเงินเดือนแล้วก็บวกเงินโบนัสผมส่งบ้านอยู่ที่สามสิบเอ็ดใบนะครับผมพี่น้อง สามสิบเอ็ดใบนะครับผมเดี๋ยวผมจะคิดเป็นเงินไทยซูเบิงเด้อเนี่ยครับผมผมส่งบ้านสามสิบเอ็ดใบนะครับผมได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เงินส่งบ้านเดือนเจ็ดนะครับผมเดือนเจ็ดแล้วก็บวกเงินโบนัสใส่พร้อมนะครับผมพี่น้องเป็นอย่างผมแล้วผมเอาไว้กินไว้ใส่เท่าใดแม่นบ่เดือนเจ็ดเนาะ ผมเอาไปกินไว้ใส่เจ้าของประมาณแปดใบกว่านะครับผม แปดหมื่น เยนนะครับผมเป็นเยนก็ซื้อหลายอย่างอยู่นะครับผมพี่น้องก็อันใดเบิดก็ที่ซื้อซื้อซื้อไว้สำหรับเดือนเดือนเดือนนี้เนาะเพราะว่าเดือนสิงหานี่มือเฮ็ดงานน้อยนะครับผมแล้วก็ เงินผมอ่าแบ่งให้ทีมงานพร้อมนะครับผมก็พาทีมงานไปกินเลี้ยงกันอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่นะครับผมพี่น้องก็ สองหมื่น เยนนะครับผมก็คนที่เพิ่นยังบ่ทันได้โบนัสเที่ยงสินะนะครับผมเพราะว่าโบนัสมันก็บ่ได้ทุกคนนะครับผมมันจะได้เฉพาะคนที่ถือวีซ่าเฉพาะทางนะครับผม หรือว่าวีซ่าโทคุเตกิโนนะครับผมสำหรับคนที่ถือวีซ่านักศึกษาฝึกงาน หรือว่าวีซ่าจิตจูเซกันยังบ่ทันได้มีโบนัสแค่สำหรับโรงงานผมเนาะก็เลยว่าเอาเอาเงินเนี่ยสอง สองหมื่นเยนนะครับผมไปเลี้ยงทีมงานนะครับผมพี่น้องเลี้ยงซุ้มน้องซุ้มอ้ายซุ้มนั่นเขาเจ้าเฮ็ดงานนำกันนั่นแหละซุ้มที่เพิ่นบ่ได้นะครับผมพี่น้องก็ไปกินเลี้ยงกันนะครับผมพอได้แบบว่าอืม มันก็คนให้งานนำกันเนาะผู้ได้ผู้บ่ได้เองสินะนะครับผมพี่น้องก็น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็บ่หลายดอกนะครับผมนี่แหละนะครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิป อัปเดตเงินเดือนนะครับผมพี่น้องก็เป็นเดือนที่เจ็ดของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมพี่น้องแล้วก็เงินเดือนบวกโบนัสนะครับผมพี่น้อง เงินเดือนบวกโบนัสนะครับผมได้อยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าใบนะครับผมคิดเป็นเงินไทยแล้วก็จะได้อยู่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับผมแล้วก็เดือนเจ็ดนี่เอาไว้อยู่ไว้กินเจ้าของนี่ประมาณแปด แปดหมื่นกว่าเยนนะครับผมพี่น้องหรือว่าแปดใบกว่านะครับผมแล้วก็ส่งบ้านสามสิบเอ็ดใบนะครับผมหรือว่า สามแสนหนึ่งหมื่น เยนนะครับผมคิดเป็นเงินไทยได้คิดเป็นเงินไทยแล้วได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทกะสิประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผมอย่าพากันดราม่านะครับผมที่ผมเฮ็ดคลิปนี้ผมขอออกตัวไว้ก่อนขอบอกไว้ก่อนก็คือว่าผมอยากให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้ที่เรียนภาษาผู้ที่เพิ่นกำลังสิมาอยู่นะครับผมแล้วก็ สำหรับผู้ที่อยากมาสำหรับผู้ที่กำลังหาข้อมูลอยู่ตอนนี้เราจะเฝ้าแท้นะครับผมพี่น้องเบิ่งสถานการณ์เรทเงินสก่อนว่ามันสิไปในทิศทางใดนะครับผมแต่ว่าซาไปฟังข่าวมาฟังนักวิจัยเขามันก็คิดว่าเงินเยนก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นอยู่นะครับผมพี่น้องก็รอเบิ่งสิ้นปีนี้สก่อนว่า เรทเงินสิไปในทิศทางใดว่ามันสิขึ้นบ่หรือว่ามันสิลงอีกหรือว่ามันสิอยู่คงที่จังซี่เดี๋ยวค่อยพากันแล่นมาสำหรับผู้ที่กำลังอยากมานะครับผมสำหรับผู้ที่เรียนภาษาอยู่กำลังสิมากะอืมสู้ๆเอานะครับผมพี่น้องมาแล้วก็ให้โชคให้มาทุกคนนะครับผมได้เงินได้คำส่งกลับบ้านนะครับผมพี่น้องเอาสำหรับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ที่ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับผมพี่น้องใจแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมทำแน่นะครับผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยกดติดตามให้นำแน่นะครับผมแล้วก็ กดไลค์ให้ผมทำแน่นะครับผมพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับผู้ใดสงสัยอย่างอยากถามอย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้ม่อนซังชาแนลพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยพี่น้องสามช่องทางครับม่อนซังชาแนลนะครับผมพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ